นะครับผมแวะเก็บเห็ดพี่น้องแวะเก็บเห็ดไปแกงอยู่ห้องพี่น้อง นี่ครับโอ้ย ดอกจุ่มๆเลยครับ เดี๋ยวมาเก็บกันเลย
แกงจะหลา ให้มันเผา
บ่เท่าดอกเอาเอามีดคือบ่ปาดดอก
รอไว้บาทนึงค่ะ ว้าวหัวหลุด กินบ่ อ่ะนี่ก็ขยันอยู่
ดอกจุ่มๆดอกจุ่มๆเดี๋ยวยางไปเรื่อยๆครับ
นี่เด้
โอ้พี่อีก <laughs>
นี่ไงคะ
โอ้ย แตกแล้ว
หน่อยโพด
เอา เอาขาน้ำเนื้อเสียบ มีอีกบ่ เดี๋ยวยางก่อนครับยางก่อน น่าสิมีอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมว่าสิได้แกงบ่มื้อนี้ ครับผมถึงบ้านเรียบร้อยครับ เห็ดเผิ่งใหญ่เห็ดเผิ่งใหญ่กับเห็ดเผิ่งน้อย นี่ครับ ดอกกระปุเลยจุ่มๆครับนี่ได้แกงครับได้แกงหนึ่ง แต่ผักสมบ่มีใส่เขาก็สิ ใส่โอ้ผลมันบ่ได้เน่าแล้วพี่น้อง มันซ้ำ ผักสมบ่มีใส่ก็ยามตักค่อยบีบบักนาวใส่จักหน่อยครับแต่ว่าปลาร้าเขามีใส่ ทางนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ว่าเตรียมมาจากบ้านครับ เดี๋ยวเราสิมานึ่งข้าวกันพี่น้อง นี่ครับข้าวเราบ่มีหวดแต่ว่าไปตลาดมาเห็นผ้าแล้วก็ อันนี้ครับผม กะละมัง ก็เลยสิมานึ่งข้าวใส่ในนี้พี่น้องนี่ ใส่น้ำจักหน่อยครับผมเห็ดเราก็ซอยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิมาย่าง ย่างหมูครับหมักหมูย่างเนาะนี่เห็ดครับ นี่ครับเดี๋ยวสิมาหมักเกลือพริกไทยครับผมแล้วก็ผงนัวอย่างเรียบร้อยมีเขามีครบครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่หมูแล้วก็ปากน้ำแล้วก็เนื้อเสือครับผมกำลังย่างอยู่ตอนนี้พี่น้อง เขาเฮาก็น่าสิได้อยู่คิดว่า นะครับเรียบร้อยพี่น้องเขาเฮา อยากติดมือในเด้อเพราะมันเขาเก่าครับ ข้างก็ย่างแล้วเดี๋ยวจะมาแกงเห็ดครับ นะครับใส่น้ำปลาเลย ใกล้บ้านได้ก็ได้กินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มะขามเปียกเฮาบ่มีบ่ต้องใส่ใส่บักนาวแทนครับย่างปรุงแล้ว ตบด้วยกระเทียมหัวหอมแล้วก็ นี่ครับตะไคร้ใส่เลยตัวนี้เป็นพริกสดเด้อแต่ว่าสิว่าพริกแห้งพริก บดใส่น้ำอยู่ เดี๋ยวสิมาปรุงไว้ก่อนครับผม ตามด้วยน้ำปลา เสือเฮาใกล้สิเรียบร้อยแล้วครับ ปลาเรียบร้อยแล้วก็ผงนัวครับ ขาดบ่ได้เลย ข้าวคั่วเขาก็มี แต่ว่ากำลังกี้ข้าวเหนียวอยู่พี่น้องเฮ็ดข้าวเวียอยู่ น้ำยะนางบ่มีก็บ่ต้องใส่ครับ เพราะว่า บ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดแกง ใส่หลายแซ่บหลายครับผงนัว ผักอันนี้เขาก็มีครับ เดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวสิมาใส่เห็ดเลย ใส่เห็ดลงไป นี่เดี๋ยวว่าเป็นหน่อยๆบ่หน่อยแล้วพี่น้องกินสองคนนี่หลายอยู่เลยเนี่ย สุดแกงเห็ดฮ้อนๆย่างหมู ย่างเสือย่างปากหนาม ผักอีตูเขาก็มีพี่น้อง คิดว่าแม่นผักอีตูแล้วหอมๆอยู่ครับ นะครับใส่ผักเรียบร้อยพี่น้องโอ้ยหุ่นแกงเห็ด เออเห็ดเอาคนเลยดี สุดยอดครับกินไก่แห้ง มายังบ่ขาดแกงเห็ดอยู่พี่น้องเห็ดไปเก็บมา เนี่ยเขาว่าอีสานแท้ครับ ใส่เข่าจี้เข่าทุบใส่พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งย่างเขาครับเดี๋ยวพร้อม เสิร์ฟแล้ว นะครับโอ้ยทางนี้เป็นย่างหมูย่างเนื้อเสือแล้วก็ปากหนามครับผม พร้อมซอยเลย นะครับอืม ซอยเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนะครับแกงเห็ดลูกอีสานในต่างแดนครับเจียว นี่ย่างหมูย่างเนื้อเสือปากหนามครับผมแตงโม ผักเขาข้าวเหนียวครับ นี่แซ่บๆนี่กัน นะครับผมโน้ปั่นได้วะเนาะ ไม่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอยากติดมืออยู่ครับแต่ว่าก็ พอได้อยู่ เออพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม นอนอยู่ ในหอพักครับโรงแรม เขาก็อยากติดมือแล้วพี่น้องอย่าว่ากัน ข้าวเย็นครับ
ของเรามาตั้งแต่วัน อังคาร
อืม เจ๋ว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 
อืม
อืม แซ่บอยู่ตัวละพี่น้อง
เขาก็ทาเนื้อย่างมานำเนี่ยพอดีเลย
ข้าวท้าเฮียครับแกงเห็ด สดๆเลย ไม่ได้ก็หอมอยู่เด้ ผักอีตูฝรั่ง อืม หวาดเขาบ่มีเนื้อเลยจังซี่ครับพี่น้อง
อืม แซ่บ
ติดมือเดียวมือแหละก็แซ่บ เนี่ยเสียห้องให้พี่น้อง อืม ตัวเลยตัวพริกเลย
มันเป็นจั่งใด
แซ่บ
ใส่ปลาแดกแล้วบ่
หืม ใส่เนาะ ขอโทษน้อง น้องว่าง
หัวผัก
เนี่ยอย่างปากน้ำ อืม ข้าวปั้นยากอย่าไปปั้นครับแต่มันกินได้ก็พอ เพราะมันหลายมื้อครับ หมู ห่อผักเลยครับ กินเพื่ออยู่พี่น้อง <laughs> มากเลย เพื่อสองถุงกว่า
มันไม่กินได้ใบอันนี้แหละ
อืม
แต่ว่ามีตู้บ้านเฮาก็สิหอม แบบ
อืม น่าออกคล้ายๆหอมๆอยู่เราอีกตู ก็ซ้อนนี่แหล้วสดบ่ถนัดพี่น้อง
ใบเขาไม่ค่อยเหมือนเนาะ อืมเขาลงไป
ว่า แจ้งเห็ดว่าแต่อายบ่ขึ้นอย่าว่าบ่ฮ้อนเด้อพี่น้อง สุดๆเลยครับ อืมเฮ้ย
เขาจิ้มลงน้ำน้ำเลย
อืมอืม อืม
อ่ามันไม่ใช่จานเลยค่ะ
เข้าท่าในบัด บ่สิได้สดแซ่บๆละบัดพี่น้อง ข้างๆตรงข้างนี่เป็นร้านไทยนะครับร้านไอ้ยายไอ้หยังนะ
ครัวสยามชื่อร้านเขา
ครัว ครัวสยามครับผมชื่อร้านบ่ว่าไอ้หน้ายายน้องเฒ่า คือหยังลืมเหรอ บ่แน่หรอก อาจไปอุดหนุนใหม่ครับก่อนกลับ อืมเหงื่อแตกครับบัด ใส่ลูกโดดนำพี่น้องกระเทียมลูกโดด น้ำจิ้มพริก นะครับ จิโน่ตอนนี้ก็ นอนอยู่โรงกีฬาครับโรงเรียน กับครูกับหมู่เพิ่น เอาหัว หัวบ่ขาดหยัง ขาดแครอทหน่วยแดง ซื้อมาบ่มา
ขึ้นมาไหม
หืม
ลืม
นี่ต้องสอนแบบพี่น้อง
โอ้ฮ้อน
เป็ดจ้าจานดีครับ
แตงโมงามแต่บอก แต่บ่หวาน
เนี่ยเขาต้องได้ซดน้ำพี่น้องมื้อนี้
แดดฮ้อนแล้วมอง มันก็บ่แดดเดะล่ะมันก็ครึ้มๆเดะ
โอ้เหงื่อแตกเลยสดร้อนๆ จิ้มแจ่วเท่เบิ่ง อืม โอ้ เหงื่อแตก
อืม เออจั่งเขามันคืออันเป็ดจ้ะครับคือของเนาะ
อืม เต้ขาดอยู่สามอย่างเอ้ กับไอ้นี่ครับ แกงเห็ดเฮา ผักอีตูแต่ว่าผักอีตูฝรั่งแก่ขาดได้ แต่ว่าขาดอยู่ขาดไอ้ <coughs> ขาดน้ำยานาง จะกี้เข่าใส่อยู่เนาะ ขาดขาดแต่น้ำยานาง เห็ดนี่ต้มน้ำทิ้งก่อนครับสองน้ำ เห็ดเกิดเร็วๆอยู่นี่ภาคเหนือ อยู่ทางบ้าน ท่านเกิดอยู่
หืมบ่ได้ย่างไปเบิ่งจักเทื่อ
ไป
อันนี้มันฝนตกดีนะ มันมา
มาไปอย่างไหนมื้อนั้นก็ยังไปอยู่ เมื่อไปถ่ายดอกไม้ ก็ยังแวะไปเบิ่งผู้เดียว โอ้ฮ้อน แตกซาแตกซ่ายใช่ปะ <laughs> ถือเบี้ยครับถืออันนี้ไปพี่น้องเอ้ย
ที่
เชื้อห้องไห้ครับ
อันนี้ปิดหรือยังทำไมมันดัง
เปิดเบิ่งดีละ
ฮะ
เปิดเบิ่งอืม อืม บ่ตักน้ำต้มเห็ดมันนะ เครื่องเห็ดมัน บ่แม่นหยังเด้พี่น้องใส่ตะเกียบนี่ข้าวมันติดมือ <coughs> ข้าวเย็นครับ ถ้าไผเคยกินสิรู้เลยแข็งแบบว่า ฟาดหัวหมาแตก ของ ถ้าอยู่ไปตลาดมาไปได้แนวอันนี้มา กระซ่า กระซ่าน้อยมากครับผ้าขาวมันหนึ่ง ใส่น้ำน้อยเดียวนี่ อืม ลูกโดดลูกโดดอืม เห็ดนี่เห็ดเคยเก็บค่อยเก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็ดเผิ่งครับ เห็ดแนวอื่นนี่คันบ่อันนี้นี่บ่เก็บเด้อผม เห็ดเผิ่งเห็ดนางฟ้าเห็ดเป๋าฮื้อเก็บอยู่แต่ว่าเห็ดเหลืองเห็ดถ่านก็เก็บเพราะว่ารู้ตัวนั้น แต่เห็ดแนวอื่นบ่เก็บ เห็นมันปูอยู่หั่น หลังจากหั่นก็แล้วเลยล่ะ โอ้ขานี่บ่ปาดเด้อ <coughs> ดอกจุ่มๆหน่อยๆคือบ่เห็นว่ะ
วะเฮ็ด เฮ็ดหยังวะ
เผ็ดหมด เที่ยงเห็ดก็เผ็ดนะ ดีบ่ดี ทางแฮดลาทางบ้านนั้น ผมเป็นคนแรกเลยได้กินแกงเห็ดสดๆว่าไปเก็บมา ทางบ้านบ่ทันเกิดครับ
มันสิแม่
ทางบ้านทั้งขึ้นเด้อเห็ดเพิ่ง
นอนเปใส่
นั่นนะไป
นอนอยู่กลางเหือ
เจ้าพี่น้องเนี่ย ทั้งเป็ดทั้งหอด
จ้ะ
อืม เนาะ สามทุ่มพี่น้องอากาศแค่ข้างนอกแจ้งอยู่ ผมมีฝน
มันเป่าควันบ่
อืม แซ่บอยู่พี่น้องแกงเห็ดก็ได้ ขาดบักนาวว่าสิบีบใส่ยังบ่ได้บีบอยู่
อ่ะแฟนได้เหรอ จบ
แกงเห็ดนี่ส้มขาดได้พี่น้องแต่ว่าขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดก เข้ามาแกงนี่ครับ ของบ่มีเดียดมีย่างครับว่าขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกให้มันหอม แกงเห็ด ทั้งหอมทั้งเผ็ด มื้อนี้เป็น คืนที่สามครับ ว่านอนได้สองคืน คืนที่สามแล้วก็ นอนอีกคืนหนึ่งทั้งสองคืน อีกคืนหนึ่ง
อืม
อีกคืนหนึ่งก็สิท่านกลับแล้ว
คืนนี้ก็คืนมื้ออื่น
คืนนี้ก็คืนมื้ออื่น ว่ามื้ออื่นนี่จีโน่ก็อาจสิมานอนนำได้
มันสิมาบ่
บ่มาดอกมีหมู่
มันตอนมันนอนหั่น เพราะว่ายามเช้ามันเตะแต่เช้า วันเสาร์ แล้ว
ท่านหูว่าสิได้เตะวันเสาร์บ่
เขาก็รวมตัว เขาลงแล้ว
บ่
เตะละแปดโมง
อืม เพื่อมาทีมติดอันดับหนึ่งอยู่ครับ
ก็ทีมมันคะแนนหลายกว่าหมู่แหม
อืม
ยิงรวมทั้งเบิดมันได้สิบเก้าลูก มันอยู่ที่หนึ่ง
คือเปล่าบ่แม่นบ่ ที่หนวงกับสิบสองแล้ว
ก็สิบเก้าแต่เขาเขียนสิบเก้าในตารางแหม
อืม
มันอยู่สูงกว่ามันอยู่มันอยู่อันดับหนึ่งอยู่
อาจจะเป็นอย่างไรเปลี่ยนโปรออกไปผักอย่างคือบ่ฝ่ายให้มัน
ลงแล้ว
อันนี้ได้หลายๆลูก
เขาก็จะให้ผู้อื่นยิงนำ
ครับเพิ่งคือเพิ่งทีนึงครับนับลูก แต่มันอยู่ก็บอกเบอร์เก่าเออ ถ้าบ้างเราได้หลายลูก
มื้ออื่นมันก็คือทีมเหมือนบ่
หืม
บ่แข็งแข็งว่าหนาบ่
เถื่อแล้วเนาะ ที่เขาขาดมัดใส่กันเดินพวกเนี้ย เอาพี่น้องคลิปนี้แซ่บๆมากครับ พออยู่แล้ว เป็นยางข้างนอกอยู่ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเลยครับผมข้าวเหนียวปั่นได้อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวจะปั่นด้วนเด้อติดมือ ปั่นลุยๆใส่เลย เอาคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม คลิปนี้แซ่บๆเหมือนกันกับแกงเห็ดเก็บมาใหม่ๆสุดเท่านั้นครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม